มันลึกวะล่ะ ที่จริงเขาต้องมีไม้แหย่ด้วยแม่ เขาต้องมีเหล็กแหย่ดูก่อนความลึกอะนะ อันนี้เราไม่มี เราก็ไม่รู้ว่ามันลึกแค่ไหน เราก็ขุดแบบสุ่มเอา มันเหนื่อยเนี่ย มันต้องมีเหล็กขุด มีเหล็กขุดแล้วทีนี้ก็รู้ว่าถ้าไหนลึกก็ไม่ต้องเอาไง ไม่ต้องขุดมัน เดี๋ยวคันแทพังหมด ได้ไหมเนี่ย มันทรงสีลึกแท้
มันไปได้บ่มีโต งวดได้
โอ้ มันไปอยู่ในน้ำแม่ มันอยู่ในน้ำในนานั่นแหละ โอ้ แล้วลึกมากเลย ไม่ใส่หรอ
เขาบอกเขาไม่จกอันน้ำน้ำอยู่
โอ้โห เขาล้วงเอาในน้ำเลย เห็นว่าดินอันนี้ก็อยู่แบบวกซ้ายวนขวาเนาะ นี่ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ไง โอ้ย
ตัวหยังล่ะ
ปูตัวผู้ค่ะ ปูน้อยหนีบมือ <laughs> ได้แล้ว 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 ผลงานได้แล้ว เอาใส่ครุก่อน นี่ เราก็ถมใส่คืน ขุดแล้วถม เดี๋ยวคันแทเราจะขาด เดี๋ยวหน้าน้ำมา เดี๋ยวจะมาซ่อมคันแทอีก ได้แล้วหนึ่งตัว แต่เป็นตัวผู้นะคะ ของคุณย่าจะได้เป็นตัวเมียนะคะ ของคุณหนูได้ตัวผู้ค่ะทุกคน <laughs> ชอบมากเลยได้ทำกิจกรรมแบบนี้นะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกนะว่าวันนี้เราจะได้สักเท่าไหร่กันค่ะทุกคน <laughs> นี่รูปูค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะขุดรูนี้กัน นี่อยู่ในนาแล้วค่ะ นี่ไม่อยากขุดคันแทแล้ว อันนี้ก็เป็นดินที่เขาโกยขึ้นมานะ แต่รูเขาอยู่ไหนมุ เดี๋ยวต้องหาขุดหานะคะทุกคน มา เดี๋ยวเรามาขุดไปเลยค่ะทุกคน มีเสียงฟ้าร้อง มาดู มาดู อยู่ในนานะ ว่ามันลึกแค่ไหน โอ้ย จะได้กินไหมเนาะฉัน โอ้ ดีนะได้เสียมใหม่ งั้นแบบนี้ ใส่ละหูมัน เอ้า รูอยู่นี่ ทำไมไปทางนี้ล่ะ เอ้ย หาย รูหาย หายไปไหน จะได้ไหมเนี่ย แม่ดูนี่ หายไปไหนล่ะ ว้า ทุกคน รูหลอก ว่ามีซ้ำ โอ้ยเนาะ ขุดอันใหม่ทั้งนั้น ขุดตรงนี้ ขุดตรงนี้ เนี่ย ขุดตรงนี้แล้วกันทั้งนั้น นี่ทุกคน มาดูกันว่า เมื่อกี้รูหลอก อันนี้มีแต่อะไรนะที่เขาโกยขึ้นมา มันหลอก มันหลอก อยู่ไหน อยู่ไหนล่ะฮู โอ้ โอ้ย นี่ไง เอา จะลึกไหมเนี่ย จะได้กินไหม จะได้กินไหม จะลึกแน่เลย ไม่มีไม้แหย่ดู ก็ลึกแท้ เฮ้ย เดี๋ยว ตั้งใจขุดดูก่อนดิ ไม่ได้กินง่ายเลย ทุกคน รูนี้ลึกมาก มันไม่มีไม้แหย่แล้วเลยไม่รู้ว่า มันจะไปถึงง่ายแค่ไหนเนี่ย มันต้องมี เขาเรียกอะไร ไม้แหย่มันเนาะ หรือเหล็กแหย่นั่นแหละทุกคน ไปยัง โอ้ ลึกอยู่เด้อ เนี่ย กว่าจะได้แต่ละตัว ผู้ใดอยากกินป่นกับ เอ๊ะ อะไรนะ ลาบปู ย่าโดนตัว อ้าว เจอแล้ว เจอแล้วทุกคน อู้ นั่นนั่นนั่น เจอแล้ว เจอแล้ว เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู แม่ รูเบ้อเร่อ รูเบ้อเร่อ ตัวนิดเดียว ย่าชวนเมียแล้วทุกคน มาดูการผลงานของเรานะคะ สองคนนะคะ ส่วนมากคุณย่าขุดได้นะคะ คุณหนูได้สามสี่ตัวทุกคน หากินบ่เป็นค่ะ หากินบ่หมานค่ะ <laughs> มีแต่คุณย่าขุด
กัน ย่าก็บ่หากินบ่เก่งคือกันนั่นล่ะ
โอ้ย หนูนึกว่าได้กบ <laughs> ขี้ดินเหรอนั่นน่ะ
กบบ่มีดอก ถ้าลูกใส่แต่ว่าบ่มีกบ โอ้ย ได้หลายอยู่
โอ้ย ได้ลาบหนึ่ง ได้ลาบหนึ่งทุกคน เรียกว่าอะไร จะเอาไปอ่อมหรือจะเอาไปลาบก็ได้นะคะ ได้
ลาบได้หมด
ได้หนึ่งเมนู
ก็โอเคแล้วล่ะ มีแต่หมู่บ่หมานกิน
<laughs> ได้หนึ่งเมนูค่ะทุกคน <laughs> หมู่หากินบ่เป็นมานำกันก็จะเป็นประมาณนี้นะ <laughs> โอเคค่ะทุกคน EP นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ EP ต่อไปจ้า